หูฟังบลูทูธ JBL Live 500 BT เสียงเบสสนุกและมัน เสียงสูงที่จัดเต็มเก็บรายละเอียดได้ดี เหมาะสำหรับหลายแนวเพลง มีสีให้เลือกหลากหลาย สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน หูฟังรุ่นนี้มีน้ำหนัก 231.6 กรัม เชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน 4.2 แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน ความจุ 700 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จผ่านสายไมโคร USB โดยใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง หรือจะใช้หูฟังผ่านสาย audio โดยตรงเลยก็ได้ เวลาในการใช้หูฟังในโหมดปกติ จะสามารถใช้แบตเตอรี่ได้ถึงสูงสุด 30 ชั่วโมง รุ่นนี้จะไม่มี ANC หรือที่เรียกกันว่าระบบตัดเสียงรบกวนนั่นเอง มีระบบชาร์จไวเพียง 15 นาที ก็สามารถฟังเพลงได้สูงสุด 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แนวเพลงที่เหมาะสำหรับหูฟังรุ่นนี้คือแนวป๊อป ป๊อปร็อก ร็อก อัลเทอร์เนทีฟ ฮิปฮอป และ EDM สามารถปรับแต่งแนวเสียงได้ด้วยแอป My JBL Headphone ดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งบน iOS และ Android หูฟังรุ่นนี้มีทั้งหมด 5 สี คือสีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง และสีขาว สามารถเช็คราคาและโปรโมชั่นล่าสุดได้ที่ลิงก์ description ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ